สวัสดีครับ ผมจิรเดชรถบ้านนะครับผมวันนี้นะครับมานำเสนอ Honda Civic นะครับโฉม FB นะครับผม คันนี้นะครับเป็นตัวรถเป็นปี 2013 นะครับ 1.8e นะครับ รุ่นท็อปนะครับผม สีสันรอบๆตัวเล็ตัวรถนะครับ สวยงามนะครับ 100% นะครับเพิ่งทำมาทั้งคันนะครับ แห้งช้าเต็มระบบ นะครับ สีสันสวยเต็ม 100% เลยนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่เคยติดแก๊สนะครับ นะครับ สวยเลยนะครับ สวยๆใสๆเลยครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวถังได้บางได้เดิมนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกใสๆนะครับ รุ่นท็อปตัว E กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวนะครับ แต่เราลองมาดูภายในกันนะครับ ภายในได้เบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับผมไม่มีแตกไม่มีขาดเนี่ยครับ ภายในสวยเลยครับ แผงประตูสวยนะครับ ผ้าหลังคาสวยครับ แผงประตูสวย4บานครับ เบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ครับเบาะหนังสวยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ ใช้ได้หมด เป็นแอร์ออโต้นะครับ นี่ครับ แอร์เย็นนะครับผม รอบๆตัวรถสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติหมดนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องเกียร์จบ สำหรับเจ้า Civic FB คันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ 269,000 บาท สวยๆ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ภาษีพรบถึงปี 68 นะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผม จัดได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรนะครับ 0924604256 นะครับ ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้าน ตลาดรถยนต์ดีชัวร์ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับผม สวยๆอย่างนี้นะครับ การันตีไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับ ขอบคุณครับ